ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile ในคลิปนี้เราก็มาอยู่ในคลิปสุ่มดีมั้ยตู้ราชินีแม่มด ตู้ราชินีแม่มดจะเข้ามาในวันที่ 14 มีนาถึงวันที่ 27 มีนาตอบคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันว่าตัวละครตัวนี้ควรสุ่มหรือเปล่าสำหรับคนที่มีตัวละครอัสตาร่างปีศาจอยู่แล้วยังไงผมก็เชียร์ให้สุ่มแน่นอน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เพราะการมาของราชินีแม่มดเนี่ยมันจะทำให้ทีมแดงล้วนโหดแล้วก็น่าเล่นขึ้นเยอะเลยถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยทีมแดงล้วนเป็นทีมที่ติด meta มายาวนานที่สุดแล้ว ไล่ตั้งแต่ซีซั่นที่ 7 ซีซั่นที่ 8 ซีซั่นที่ 9 หรือในซีซั่นที่ 10 ซีซั่นปัจจุบันนี้ของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยเราก็ยังคงเห็นทีมแดงล้วนกันอยู่เลยนะครับเรียกว่าจนถึงตอนนี้ต่อให้มีตัวละครตัวใหม่ๆเข้ามามากมาย แต่ว่าทีมแดงล้วนก็ยังคงเป็นทีมที่ติด meta และก็ยังคงเล่นได้จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะงั้นในคลิปนี้เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยควรสุ่มมาที่กี่ดาว การ์ด skill ของตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยควรมีไหม และก็ข้อควรระวังในการเล่นราชินีแม่มดเนี่ยมีอะไรบ้าง และสุดท้ายที่ผมจะแถมให้เนี่ยก็คือวิธีในการแก้ทางทีมแดงล้วนเพราะผมเชื่อว่าหลังจากที่ราชินีแม่มดเข้ามา คนส่วนใหญ่ก็น่าจะเล่นทีมแดงล้วน combo อัสตาคู่กับราชินีแม่มดกันอยู่แล้ว ถามว่าทำไมการมาของตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยถึงทำให้ทีมแดงล้วนมันน่าเล่นมากขึ้นขนาดนั้น เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้จะมี skill ติดตัวระดับ LR นะครับที่ถ้าไปเล่นเป็นทีมแดงล้วนเนี่ยมันจะทำให้สาย defender ของเราเมื่อค่า HP ต่ำกว่า 30% เมื่อไหร่ก็จะเป็นอมตะเป็นระยะเวลา 1 turn และก็จะมี skill พิเศษที่จะทำให้ตัวละครที่มีค่าพลังป้องกันสูงที่สุดเนี่ยมีค่า HP อยู่ที่ 30% ได้ในทันที ตรงนี้ก็จะช่วยให้ตัวละครอัสตาเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ได้ในทันทีนั่นเองนะ ส่วนตัวละครราชินีแม่มดถ้าเข้ามาควรเปิดกี่ดาวดีก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเปิดมาที่ 2 ดาวก็ดีนะ เพราะถ้าเปิด 2 ดาวแล้วตัวละครตัวนี้จะกลายเป็นตัวละคร healer ตามสายของมัน แต่ถ้าไม่มี 2 ดาวเนี่ยตัวละครตัวนี้มันไม่ค่อย heal นะครับเรียกว่า heal ก็มีอยู่นะ แต่ว่า heal น้อยมากๆนะครับหลักพันประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเรามี 2 ดาวเมื่อไหร่ตัวละครตัวนี้ก็จะ heal แรงขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นถ้ามีงบก็เปิดไปที่ 2 ดาว และคำถามอีกหนึ่งคำถามที่ต้องมีคนถามผมแน่ๆก็คือตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยควรจะมีการ์ด skill ประจำตัวหรือเปล่า หรือว่าหน้า skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีไหม จริงๆเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนควรจะมีการ์ดประจำตัวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีดูให้แล้วกัน ยกตัวอย่างการ์ดของตัวละครอาสตาถ้าเราตัดเรื่อง limited ออกไปนะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่การ์ดควรต้องมีเลยนะเพราะเงื่อนไข skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยใช้งานง่ายนะครับเรียกว่าแทบจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนั่นเองนะครับ ขอเป็นแค่ตัวละครตัวนี้เข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์และ buff ที่เพิ่มให้ของการ์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็น buff ที่โกงมากๆ ในการเพิ่มป้องกันอย่างสมบูรณ์เป็นระยะเวลา 2 turn อีกด้วย หรือจะเป็นการ์ดของตัวละครชาร์ลอตการ์ดของตัวละครชาร์ลอตเนี่ย skill ติดตัวอาจจะใช้งานได้ยากหน่อยนะ เพราะมันจะมีโอกาส 25%ที่ skill ติดตัวจะทำงาน แต่ว่า buff ที่เพิ่มให้ของการ์ดเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการบวกค่า HP จาก 2 เป็น 3 และก็จะมีการให้ผลในการปิดกั้นสถานะผิดปกติ ซึ่งความสามารถของการ์ดต่อให้ตัด skill ติดตัวออกไป การ์ดใบนี้ก็ยังถือว่าคุ้มค่าในการสุ่มหาอยู่ดี ที่ผมได้ยกตัวอย่างการ์ดของตัวละครชาร์ลอตและก็การ์ดของตัวละครอาสตาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็เพราะว่า 2 การ์ดใบนี้มันเป็น 2 การ์ดที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม buff ให้กับ skill นะครับซึ่งของชาร์ลอตเนี่ยก็เพิ่ม buff มาดีมากๆ ส่วนของอาสตาเนี่ย skill ติดตัวของการ์ดมันไม่มีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับก็เลยเป็นการ์ดที่ดีมากๆ ที่เราควรจะสุ่มมาให้ตัวละครตัวนั้น และทีนี้เรามาดูของตัวละครราชินีแม่มดกันบ้างว่า buff ที่มันเพิ่มให้กับ skill ที่ 2 แล้วก็ skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยมันใช้งานง่ายหรือเปล่า แล้วก็ buff ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยดีขนาดไหน ก็ buff แรกที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น buff ในการลดพลังฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมเลเวล 4 กับศัตรูเป็นระยะเวลา 2 turn ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ย heal เลือดนะครับผมเบาลง 50%นั่นเองนะ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ดีกว่าไม่มี buff เพิ่ม skill ที่ 2 นะ ส่วน skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดไหลก่อน และเวลามาโจมตีตัวละครตัวนี้ก็จะมีโอกาสเพียงแค่ 40%เท่านั้น ก็ต่ำกว่า 50%ด้วยนะครับที่จะให้ผล buff ในการเพิ่มพลังป้องกัน 70%กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn ส่วนตัวผมมองว่าการ์ดใบนี้จัดอยู่ในระดับที่ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นในการต้องสุ่มมาติดตัวละครขนาดนั้น แต่ถ้ามีก็ดีกว่าไม่มีนั่นแหละครับ ก็ถ้าราชินีแม่มดเราสุ่มไปแล้วไม่ได้การ์ดประจำตัวมาเนี่ยก็มี 2 การ์ดที่พอใช้งานทดแทนกันได้อยู่นะครับ การ์ดใบแรกเนี่ยก็จะเป็นการ์ดในการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดที่ 10%สำหรับการ์ด0ดาวนะ ก็ตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยสเกลตามค่า HP การ์ดในการเพิ่มค่า HP เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ หรือไม่ก็จะใส่เป็นการ์ดนะครับผมสร้อยคอแสงจันทร์ใบนี้ก็ได้นะ การ์ดสร้อยคอแสงจันทร์เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับได้ทั้งป้องกัน และก็ได้ทั้งเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิต 6%ให้กับตัวเอง จบไปในส่วนของราชินีแม่มดนะครับก็ถ้าจะเล่นตัวละครตัวนี้จริงๆผมก็แนะนำว่าทำไว้ที่ 2 ดาวส่วนการ์ดถ้าไม่มีการ์ดประจำตัวจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่การ์ดใบอื่นแทนได้นะครับไม่ได้ให้ผลแตกต่างอะไรขนาดนั้น ต่อไปก็จะเป็นข้อควรระวังเวลาที่เราทำการใส่การ์ดสร้อยคอแสงจันทร์ให้กับตัวละครสาย support หรือว่าตัวละคร debuffer นะไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครเซลลี่โกดวิลเลียมแวนเจนหรือว่ายูโนอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าเราทำการใส่การ์ดนี้ให้ตัวละครเหล่านั้น และตัวละครอัสตาของเราเนี่ยค่า def ไม่ได้สูงจนเกินไปก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยค่า def ของตัวละครอัสตาผมอยู่ที่ 19,000 ตัวละครเซลลี่อยู่ที่ 17,000นะก็ถ้าดูแบบนี้เนี่ยค่า def ของตัวละครอัสตาก็ยังคงมากกว่าอยู่ดี เวลาที่ตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยทำการใช้ skill พิเศษ มันก็น่าจะลดเลือดของตัวละครอัสตาใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ทำการใบ้ไปก่อนนะ ราชินีแม่มดลดเลือดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราชินีแม่มดเนี่ยมันจะทำการลดเลือดตัวอะไร ระหว่างอัสตากับเซลลี่ก็ ulti ไปครับ ตัวละครที่โดนลดเลือดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเซลลี่ ถามว่าเพราะอะไรในเมื่อเราเช็คที่หน้า status ตัวละครแล้วเนี่ย ค่า def ของตัวละครอัสตามันมากกว่าตัวละครเซลลี่ เหตุผลก็จะมาจากการ์ดสร้อยคอแห่งแสงจันทร์นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าบวกค่า def 40%แต่มันไม่ได้บวกที่หน้า status ของเรานะครับ มันจะเข้าไปบวกตอนที่เข้าไปในเกมแล้วนะ เพราะเวลาที่เราจะจัดทีมแดงล้วนเนี่ย ก็ลองดูดีๆนะครับผมว่าค่า def ของตัวละคร support ของเราเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวละครอัสตามากเกินไปหรือเปล่า ลองคำนวณดูว่าถ้าบวกอีก 40%แล้วเนี่ยมันจะค่า def เกินตัวละครอัสตาหรือเปล่านะ ถ้าเกินกว่าเนี่ยเราก็ต้องทำการเอาของ def ออกไปบ้างนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเราไปตั้งทีมป้องกัน และให้ตัวละครพวก support หรือว่าตัวละคร defender เนี่ยมีค่า def สูงๆแล้วตัวละครราชินีแม่มดทำการ ulti แล้วมันลดเลือดพวกตัวละคร support หรือไม่ก็ตัวละครสาย defender แทนที่จะลดเลือดตัวละครอัสตาก็บอกได้เลยว่าชิบหายแน่นอน ต่อไปแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าตัวละครราชินีแม่มดถ้าเราได้มาแล้วเราควรจะใส่อุปกรณ์เป็นประมาณไหนนะ ส่วนตัวผมเชียร์เป็นเซต speed ติดดาว 4 ชิ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็อีก 2 ชิ้นเนี่ยจะใส่เป็นเซตเลือดติดดาวทั้ง 2 ชิ้นก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเซตป้องกันก็ได้นะ ถึงแม้ว่าตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยมันจะสเกลตาม HP ก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นใน PVP แล้วเนี่ยตัวละครราชินีแม่มดตัวไหนได้เปิดก่อนค่อนข้างได้เปรียบตัวละครราชินีแม่มดที่ได้เปิดหลังพอสมควรนะ ทีนี้หัวข้อต่อไปก็คือถ้าเราเจอทีมแดงล้วนเหมือนกันกับเราเนี่ยเราจะแก้ทางยังไง เจอทีมที่เขาเล่นอัสตาคู่กับราชินีแม่มด ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าตัวละครราชินีแม่มดเข้ามาคนที่เล่นทีมแดงล้วนเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควร วิธีการแก้ทางที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือใน turn แรกให้ตัวละครยูโน่ทำการใช้ skill พิเศษใบไปที่อัสตาเพราะหลังจากอัสตาเนี่ยโดนราชินีแม่มดลดเลือดไปแล้วนะครับถ้าโดนใบก็จะไม่สามารถทำการใช้ skill ปั่นหรือว่า skill พิเศษได้นั่นเองนะครับส่วนใหญ่ถ้าเขาตั้งทีมกันใน PVP เนี่ยก็น่าจะตั้งอัสตาปั่นก่อนใน turn แรกอยู่แล้วนะและก็ราชินีแม่มดเนี่ยทำการลดเลือดใน turn แรก ซึ่งถ้ามันโดนตัวละครอย่างยูโน่ใบเนี่ย combo ก็จะเสียไปเลยนะครับอัสตาจะทำได้เพียงแค่โจมตีธรรมดาหรือไม่ก็ใช้ skill ประสานเท่านั้นหรืออีกหนึ่งวิธีในการแก้เนี่ยก็คือให้ตัวละครอัสตาของเราเนี่ยไปห้อยเป็นเซต speed ติดดาว 2 ชิ้นเอาไว้นะครับเพราะเวลาที่ราชินีแม่มดทำการลดเลือดเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ turn แล้วแหละครับผมว่าอัสตาของเราหรือว่าอัสตาของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ออก skill ก่อน ก็ถ้าอัสตาของเราได้ออก skill ก่อนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับเพราะว่าเราจะสามารถทำการปั่นอัสตาฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้เสียอมตะไปได้ก่อนนะ ซึ่งถ้าใครเสียอมตะไปก่อนบอกได้เลยว่าเสียเปรียบมากๆสำหรับคนที่ยังมีอมตะอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับพูดไปท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันกับทีมนี้ซึ่งเขาเป็นทีมแดงล้วนผมได้ไป test มาแล้วนะ อีกตัวหนึ่งที่เขาซ่อนเอาไว้ก็จะเป็นตัวละครอย่างยูโน่เหมือนผมนี่แหละครับผมก็กดไปเลยครับ เริ่มมาก็เป็นยูโน่ผมได้เปิดก่อนนะเพราะยูโน่ผมใช้เซต speed 4 ชิ้นนะ ก็ตามที่ผมได้พูดไว้นะครับผมเริ่มมาทำการใบ้ไปที่ตัวละครอัสตาได้เลยนะครับ จะไม่สามารถใช้ skill 2 และก็ skill พิเศษได้ ต่อไปยูโน่ฝั่งตรงข้ามเขาเซตมาเป็น skill ที่ 2 นะ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น skill พิเศษของตัวละครเซลลี่ในการ buff พลังโจมตีทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ buff damage critical ด้วย และราชินีแม่มดผมเนี่ยก็จะทำการใช้เป็น skill พิเศษนะครับผม นี่ก็จะเป็นข้อดีของการทำให้ตัวละครอัสตาเนี่ยใส่มาเป็นเซต speed นะครับมันจะได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะและเราก็ทำการปั่นใส่ฝั่งตรงข้ามไปเลยนะครับ เรียบร้อยเหลืออัสตาเพียงแค่ตัวเดียวแล้วก็ติดสถานะ anti เวทมนต์นะนั่นก็หมายความว่าอัสตาตัวนี้เนี่ยโดนโจมตีเพียงแค่สกิดก็ตายแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์บ้างหรือเปล่านะก็ขอให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้รับประโยชน์กลับไปบ้างไม่มากกันน้อยแล้วกันและต่อให้ตัวละครราชินีแม่มดเข้ามาแล้วก็ไม่ได้บังคับให้เราเล่นเป็นทีมแดงล้วนซะทีเดียวนะเพราะเราก็สามารถไปเล่นตัวละครอัสตาคู่ราชินีแม่มดแล้วก็อีก2ตัวเนี่ยใส่เป็นสีอื่นได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ fix ตายตัวอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราไปเล่นเป็นทีมสีอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครอัสตาของเราไม่ได้รับ buff อมตะจากทีมสีแดงล้วนนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye แล้วกันนะครับ